สื่อการเรียนการสอนมีข้อดีอย่างไร ในปัจจุบันมีผู้ได้รับการสอนมามากมายเนื่องจากเป็นการสื่อที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเรียนการสอนมากขึ้น โดยรูปแบบที่มีการรับทำสื่อการสอนก็มีหลากหลายด้วยกันอย่างเช่น สื่อวิดีโอ แอปพลิเคชัน แอนิเมชัน หรืออินโฟกราฟิกต่างๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่า สื่อการสอนนั้นมีข้อดีอย่างไร ทำไมถึงเข้ามามีบทบาทในการสอนมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการเรียน สื่อการสอนนั้นช่วยเสริมสร้างบรรยากาศภายในห้องเรียนและการเรียนให้ผ่อนคลายได้ขึ้น เนื่องจากเป็นรูปแบบของการสอนก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบของสื่อที่ถูกนำมาใช้รวบรวมกับการสอน ทำให้ผู้เรียนสนุกสนานกับการเรียนการสอนได้มากขึ้น ไม่ซ้ำอยู่กับแค่การบรรยายของผู้สอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สอง ช่วยกระตุ้นการสร้างความสนใจให้กับผู้เรียน ด้วยรูปแบบของสื่อที่สามารถนำมาใช้แอปพลิเคชันเปลี่ยนแปลงไปตามวิธีการนำเสนอ รวมถึงมีรูปแบบหลากหลาย จึงสามารถกระตุ้นและสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี สาม ช่วยให้ผู้เรียนมีอารมณ์ร่วมสนุกและสนุกสนานได้มากขึ้น ด้วยรูปแบบที่มีหลากหลายของสื่อการสอน รวมถึงสื่อการสอนบางรูปแบบสามารถตอบโต้กับผู้เรียนได้อย่างเช่นแอปพลิเคชัน หรือเกมที่นำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน สามารถช่วยให้ผู้เรียนสนุกสนานกับการเรียนได้มากขึ้น สี่ ช่วยให้การสื่อสารระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนได้เข้าใจตรงกัน เนื่องจากบางครั้งการบรรยายของผู้สอนเพียงอย่างเดียวนั้นไม่อาจสามารถสื่อสารภาพ หรือสิ่งบางอย่างออกมาได้เพียงพอที่จะทำให้ผู้เรียนเข้าใจตรงกับสิ่งที่ผู้สอนต้องการ แต่สื่อการสอนสามารถเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ โดยสามารถนำเสนอภาพต่างๆ ช่วยให้ผู้เรียนเห็นภาพต่างๆประกอบกับการบรรยายได้อย่างชัดเจน ช่วยให้เข้าใจตรงกันกับผู้สอนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ช่วยให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากสื่อการสอนนั้นทั้งช่วงทั้งช่วยกระตุ้นสร้างความสนใจ ช่วยให้ผู้เรียนสนุกสนาน รวมถึงสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นในการเรียน ดังนั้นจึงทำให้การเรียนสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าเมื่อผู้เรียนมีสมาธิจดจ่อร่วมกับการสอน การเรียนรู้ต่างๆย่อมมีต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามไปด้วย หก สามารถนำไปใช้กับการสอนในพื้นที่ห่างไกล ในพื้นที่ห่างไกลบุคลากรครูไม่เพียงพอ ที่จะลงไปในพื้นที่เพื่อทำการสอนได้ สื่อการสอนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสื่อวิดีโอหรือสื่อวิดีโอสอนทางไกลสามารถเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ได้ ทำให้ผู้เรียนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเรียนรู้ ต่างๆ ได้ไม่แตกต่างจากคนในสังคมเมือง เป็นบรรยาเป็นการขยายโอกาส การศึกษาไปด้วยในตัว เจ็ด ประหยัดค่าใช้จ่าย ถึงแม้ว่าความรู้จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่สื่อการสอนก็ยังเป็นสื่อที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ไม่มีไม่มากก็น้อย ทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในบางส่วน อย่างเช่น ในสถานศึกษาที่มีบุคลากรไม่เพียงพอ ก็สามารถนำสื่อการสอนมาใช้ทดแทนชั่วคราวก่อนได้เช่นกัน แปด ช่วยแบ่งเบาภาระในการเตรียมเนื้อหาของครูผู้สอน ในบางครั้งผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาความรู้ได้จากสื่อการสอน อย่างสื่อการสอนแบบออนไลน์ เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน ช่วยให้แบ่งเบาเบาระยะเวลาในการเตรียมการสอนของเนื้อหาเหล่านั้นลงได้ เก้า ผู้เรียนทบทวนความรู้เองได้ง่าย จากการที่สื่อสอนการสอนสามารถนำมาเปิดซ้ำได้ และไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดใช้แต่เพียงในห้องเรียนเท่านั้น ดังนั้นในบางครั้งหากสื่อการสอนเป็นสื่อแบบออนไลน์ก็สามารถทำให้ผู้เรียนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถทบทวนบทเรียนต่างๆ ได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย โดยรวมแล้วสื่อการสอนมีข้อดีและประโยชน์อยู่มากมาย สามารถนำมาพลิกแพลงใช้ได้หลากหลาย ช่วยในการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงรูปแบบของสื่อที่มีให้เลือกใช้มากมาย ทำให้ผู้เรียนไม่รู้สึกเบื่อกับการเรียนอีกด้วย ด้วยความนิยมในการใช้สื่อการสอนในปัจจุบันจึงมีบริษัทที่ออกแบบสื่อการสอนประเภทต่างๆ มากขึ้นตามไปด้วย ขอบคุณครับ